ช่วยอธิบายหนึ่งสังขตะกับอสังขตะ
ตอบ
ข้อหนึ่งก่อน
ผมแปลให้เลยสังขตะสังขตะอสังขตะสังขตะแปลว่าปรุงแต่ง
อืม อืม
อสังขตะแปลว่าไม่ปรุงแต่ง
อืม
พี่บีขยายหน่อยพี่เป็นยังไง
ธรรมชาติมนุษย์ปรุงแต่งไปโดยธรรมชาติอยู่แล้วคือสังขตะ
อืมอืม
อืม
อะไรที่มันปรุงว่าอันนี้ของเราอันนี้ไม่ใช่ของเราอันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้หวานอันนี้ขม
อืม
ก็คือสังขตะ
ค่ะ
อืม
นี่คือเป็นการศัพท์เฉยๆมันแปลว่าอะไร
ครับ
โอเค
อสังขตะคือไม่ง่ายก็คือนิพพาน
โอเค
จบ
อืมเท่ากับนิพพานนะฮะ
ก็คือ ก็ไม่ได้ปรุงอะไรไงรู้เห็นตามความเป็นจริง
ค่ะ
อ่า
โดยไม่ได้เอาใจไปปรุงหรือ
ปรุง
มีภาษากระทบแล้วไม่ได้เกิดอุปทานอะไรสักอย่างก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อสังขตะแบบ 100% ก็คือนิพพาน
ค่ะ
อ่าชัดเจนนะครับจบรอ
จบ
ข้อสองสัตตานัง
เอาข้อสอง สัตตานังสัตตานังภาษาบาลีแปลว่าผู้มีตัวตนสะสะแปลว่ามีอัตตาแปลว่าตนนะครับผู้มีตัวตนหรือผู้ผูกอะไรโดนอะไรผูกอยู่นั่นแหละ คืออะไรครับพี่บีผูกด้วยอะไรครับ
ลดเรา
อ่ะเอาง่ายๆเลยนะ
อืม
ไม่รู้ใครแปลไงไม่รู้อันนี้เราพิจารณาความเป็นจริงคือใน
อืม
พระพุทธเจ้าชอบแปลว่าสัตว์อย่างงู้นสัตว์อย่างนี้สัตว์อย่างนั้น
อืม ครับ
คือสิ่งมีชีวิต
อ่า
อืม
สัตตานังคือมูลเหตุ
อ่า
ของการเกิดให้มันมีชีวิต
อ่า
อืม
เหมือนคำถามแรกที่เราตอบไปว่าการที่จะเกิดหรือการที่มีชีวิตพี่ตุ๊กตอน10ขวบพี่ตุ๊กตอน5ขวบพี่ตุ๊กตอนนี้มันมีการเกิดขึ้นถูก
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ไหมเกิดจากอะไรเกิดจากจริงๆแล้วอ่ะมูลเหตุของการเกิดของมันเนี่ยก็คือกิเลส
อ่า ค่ะ
ง่ายๆเบสิกคือการอยากมีตัวมี
อยาก อยาก
อยากมีตน
ตน
อืม
อืม
มันคือ อะไรอ่ะความไม่รู้
ค่ะ
อภิชฌาอืม
คืออวิชชาคือความไม่รู้ค
อืม
อืม
ือความอยากรู้
ค่ะ
คือความชอบความไม่ชอบนู่นนี่นั่นเพราะนั้นมันมีมูลเหตุทำให้เกิด
ค่ะ อืม
อืม
ไม่ได้แปลว่าใจเราไปผูกกับขันธ์แล้วมันเกิดไม่เกี่ยว
เออ ไม่เกี่ยวนะฮะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราแยกง่ายๆว่าสมมติใจเราไปผูกกับสัญญาแล้วตายไปแล้วแล้วบอกแปลว่าเกิดแล้วเปล่า
อืม
มันคือเป็นผีอย่างหนึ่งใช่ไหมภาษา
ค่ะ
ครับ
บ้านๆนะ
ค่ะ
อ่า
ก็คือเป็นผีอย่างหนึ่งเงี้ยไม่ได้เกี่ยวกับการเกิด
อ่า อืม
อ่า
การที่มันจะเกิดหรือมันจะดับเกิดหรือมันดับมันขึ้นอยู่กับว่าใจเรามันมีความไม่รู้ไม่รู้อะไรล่ะไม่รู้คิดว่าเป็นตัวเราเป็นตัวกูของกู
อืม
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 ก็เลยยังเกิดอีก
อืม
ค่ะ
ภาษาบ้านๆนะเข้าใจนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าใจว่าไม่มีตัวกูแล้วไม่ของกู
อืมอืม
มันก็ดับมันก็ไม่เกิด
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
การที่รู้ตลอดเวลา
อืม
รู้ตลอดเวลาว่าไม่มีตัวกูไม่มีของกูทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันก็ดับตลอดเวลา
อืม
อืม
มันก็คือนิพพาน
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นสัตตานังคือสัตว์ก็คือการที่มีเหตุทำให้เกิด ทำให้มีการปรากฏขึ้นมา
เออ
ค่ะ
เป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาหรือไม่มีชีวิตอะไรไม่รู้อะแต่มันปรากฏขึ้นมาเกิดขึ้นมาเพราะความไม่รู้
เออ อ่
อืม
โอเค
าเข้าใจนะครับข้อสองคือ
ค่ะ
ตอบข้อสามได้เลยนะครับอันนี้จบแล้วนะฮะ
โอเค ข้อสามคือคำว่า
จบแล้วนะครับ
ผู้ที่มีอวิชชาคือความไม่รู้ไง
สัตว์ผู้
เออ
ไม่รู้มากั้น
มีอวิชชาเป็นเครื่อง
ไม่รู้ทำก็เลยทำให้เป็นสัตตานังอะประมาณนี้แล้วกัน
อืมโอเค
เออ
อ่ะขอบคุณค่ะ
นะครับชัดเจนนะฮะ